เฮ้ย ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม หวังอวี่ไม่เอาวิญญาณระดับ S แต่ดันไปเลือกซอมบี้ระดับ C คุณดูไม่ผิดหรอก เขาเลือกซอมบี้หนึ่งในสามวิญญาณขยะจริง ๆ การเลือกเสร็จสิ้น รางวัล สายเลือดเจียงเฉิน เชเรส นี่มันโคตรเท่เลยวะฉันละอิจฉาจริง ๆ เจียงเฉิน คารวะนายท่าน แค่ไม่แก่ไม่ตายก็ว่าโกงแล้วนะ ไม่นึกเลยว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้น พรสวรรค์เยอะจนนับไม่ถ้วนเลยฮะ ปกติวิญญาณทั่วไปมีแค่ หนึ่งถึงสอง พรสวรรค์ก็หรูแล้ว ระดับ S อย่างมากก็ สี่ถึงห้า อย่าง แต่เจียงเฉินเนี่ยนะ ถ้าปลุกพลังตื่นขึ้นมาครบหมด มันจะน่ากลัวขนาดไหนวะเนี่ย ภารกิจ
เข้าร่วมการทดสอบพลังต่อสู้ รางวัล ปลดล็อกพรสวรรค์ควบคุมสายฟ้า พลังแห่งอัศนีบาตพลังแห่งความเที่ยงธรรม เป็นดาวขมของพวกวิญญาณและปีศาจ วิญญาณบ้าอะไรจะมาควบคุมสายฟ้าได้ น่าตื่นเต้นชะมัด การทดสอบพลังเป็นไฮไลท์สำคัญหลังพิธีทำสัญญาเลยนะ ถ้าผลงานดีก็จะได้รับคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยวิญญาณฉินเฉิง หวังอี้ เชิญเธอลงไปได้แล้ว อธิการบดีครับ ที่ผมเลือกซอมบี้ ผมมีเหตุผลนะ ไปซะ เธอทำลายพรสวรรค์ของตัวเอง และทำให้ครูผิดหวังมาก ตอนนี้เชิญเธอลงไปได้แล้ว อย่ามาถ่วงเวลาคนอื่นเขา เฮ้ยหลบไปดิ ความโง่มันติดต่อกันได้นะเว้ย นี่แหละหนอใจคน หวังอี้ นี่นายอ่านนิยายพวกพระเอกเทพมากไปเปล่า นายกำลังจะพิสูจน์ว่าไม่มีวิญญาณที่ไร้ค่า มีแต่ผู้ใช้ที่ไร้น้ำยางั้นสิ เออ นายพูดถูกแล้ว นายนี่มันเกินเยียวยาแล้วจริง ๆ หวังอี้ ฉันไม่คิดแล้วว่านายจะตัดสินใจโง่เง่าขนาดนี้ อธิการบดีสิงห์ครับ ซอมบี้ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ศักยภาพการเติบโต ตลกนะ ซอมบี้เนี่ยนะ จะมีเกรดอะไรนักหนา ข้าขอประกาศ ข้อตกลงก่อนหน้านี้ของเราถือเป็นโมฆะ เอาแต่ใจแค่ชั่ววูบ พาซวยไปตลอดชาติ โดนไล่ออกแล้ว เป็นไงล่ะ สะใจไหม ท่านอธิการบดีทั้งสอง ถ้ายังสนใจในตัวหวังอี้อยู่ เชิญรับไปได้ตามสบายเลยนะ เออ มหาวิทยาลัยชิงซานของเราค่าเทอมแพงมากนะ ถ้าหวังอี้จ่ายไหว เราก็ยินดีต้อนรับนะ ถ้าเธอพร้อมจ่ายค่าเล่าเรียน ก็มาที่มหาวิทยาลัยเทียนยื่นของเราได้ รับรองว่าเราปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม
ไอ้หนุ่ม ถ้าหากวันข้างหน้าไม่มีที่ไป ก็มาเข้ากองทัพเถอะ ในกองทัพไม่มีใครหัวเราะเยาะวิญญาณของนาย ขอแค่แข็งแกร่งพอ ต่อให้ทำสัญญากับโครงกระดูกก็ได้รับความเคารพ ครับ ผมจะเก็บไปคิดดูให้ดี วันนี้ผมพิจารณาชัดเจนแล้ว พร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาหาผม เฉินอี้หลง เป็นผู้ทำสัญญาระดับ A เพียงคนเดียว ระดับ B สามสิบห้า คน ที่เหลือเป็นระดับ C ทั้งหมด ต่อไปจะเป็นการทดสอบพลังต่อสู้ หากทำ damage ต่อหุ่นทดสอบได้ สองร้อย หน่วยขึ้นไป จะได้รับเชิญเข้ามหาวิทยาลัยวิญญาณฉินเฉิง ในรั้วมหาวิทยาลัย พวกเธอจะได้เรียนรู้วิชาของเหล่าวิญญาณ ได้รับทรัพยากรฝึกฝน เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็ว ขอให้พวกเธอทำผลงานให้ดี เอาละขึ้นเวทีตามลำดับการทำสัญญา หมายเลขหนึ่งเฉินตงเฟิง เอ่อ ท่านอธิการบดีครับ โครงกระดูกนักรบของผมทำ damage ได้สูงสุดแค่ร้อยเดียว ให้เพื่อนที่เก่งๆ ขึ้นทดสอบเลยดีกว่าครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลา ปกติพวกระดับ C แทบไม่มีใครขึ้นทดสอบหรอก ถ้าไม่ใช่พวกหลงตัวเองจนไม่ดูเงาหัว คนต่อไป เฉินอี้หลง อัญเชิญวิญญาณของเธอออกมา แล้วโจมตีให้เต็มที่เลย Death Scythe เคียวมรณะ สมกับเป็นดาวโรงเรียน ทั้งสวยทั้งเก่ง damage เกินมาตรฐานมหาวิทยาลัยวิญญาณไปเป็นเท่าตัว เธอไม่ใช่ที่สองตลอดกาลอีกต่อไปแล้ว แต่นี่คือที่หนึ่งของโรงเรียนเราอย่างแท้จริง เดี๋ยวก่อนครับ ท่านอธิการบดี ผมขอทำการทดสอบ มีอะไร นายยังจะทดสอบอีกเหรอ มีความจำเป็นด้วยหรือไง คนอื่นเขาไม่สอบก็เรื่องของเขา แต่ผมต้องทดสอบ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆ ภารกิจเสร็จสิ้น รางวัล ควบคุมสายฟ้า ประกาศภารกิจใหม่ สังหารปีศาจหนึ่งร้อยตัว รางวัล ปลดล็อกพรสวรรค์ ช่วงชิง การช่วงชิง จะเปลี่ยนสิ่งที่นายฆ่าให้กลายเป็นพลังงาน เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับนาย